ครับสวัสดีครับผม sawang songmue ครับจากประเทศเดนมาร์กครับตอนนี้ผมได้ แต่ที่เมืองไทยก็ยังมีเรื่องร้อนกว่าคือเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สะพานพระราม 2นะครับ ผมเนี่ยเสียใจมากๆเลยอะไรก็ตามมันต้องมีความเสถียรภาพนะครับผมยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างคอลัมน์นะครับที่เป็น temporary pier ที่อยู่ด้านข้างของเสาเนี่ยนะครับควรจะต้องมีการ bracing ด้วยการอัดแรงของตัว PT bar ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเสานะครับ รวมถึงตัว cross beam ก็ตามที่วันวางพาดเนี่ย มันก็ควรจะเป็น beam ที่มีความ แข็งแรงนะเพื่อจะรองรับไอ้ตัว longitudinal truss ซึ่งไอ้ตัว truss ตัวนี้นะครับมันอาจจะเป็น truss ที่มาจากโครงการไหนๆซึ่งอาจจะมีการ modify นะครับแต่มันไม่ได้เป็น truss ของโครงการนี้ เขาเอาหยิบยืมจากของเก่าที่มีอยู่มาใช้ แล้ว truss ตัวนี้มันเป็น truss ที่มีความบางนะครับ มีความ slenderness และความยาวยื่นออกไปเนี่ย วางอยู่บนหัว screw jack นะครับ ซึ่งมีความสูง แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกคว่ำล้มได้ ถ้ามีอะไรมาโดนกระทำด้านข้าง นะครับ มันต้อง รัดกุมนะครับ มันต้องคิดหลายด้านนะครับไม่ใช่แรงจากการกระทำในแนวดิ่งอย่างเดียวด้านข้าง นะครับมันก็มีนะครับ น้ำหนักต่างๆมันมีหมดเลย การสั่นสะเทือน มันต้องมั่นคงมันต้องเผื่อไว้แบบ มากๆเลยอะ มากกว่า 2-3 เท่าเลยนะครับ ถ้าคุณมองไปเนี่ยคุณแบบมันต้องใหญ่โตเหมาะสมกับสเกลของมันนะ สเกลของตัวคานกับสเกลของ truss แล้ว truss เนี่ยได้มีการ bracing มันไว้หรือเปล่า มันมีการ site survey ไหมมันมีความบางวางไว้ห่างกันน่ะ แล้วคิดว่ามันต้องเชื่อม truss สองตัวนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกันล้ม เพื่อประกอบให้มันแข็งแรง ด้วยหรือเปล่า มันมีหลายจุดมากที่ผมมองแล้วมันไม่โอเคเลย อย่างเช่น วางตัว temporary tower ไว้ข้างๆของตัว pier เนี่ย นะครับเรานี่การ bracing หรือว่า support ของมันเนี่ยมันวางอยู่บน footing โอเคนะจะวางอยู่บน footing นะแข็งแรง ดังนั้นเราก็มา bracing กับตัวเสาเนี่ยให้มันมั่นคงด้วยตัว PT bar นะครับ อาจจะ2ชั้นทั้ง2ด้านเนี่ยล็อกมันเข้าไว้ให้ตึงกับเสาเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอตัว cross beam ที่อยู่บนหัว temporary tower ตัวนี้ก็ควรจะมีลักษณะที่มั่นคงแข็งแรง นะครับไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันคานที่ต่อกันสูง3ชั้นเนี่ยในภาพเนี่ย มันอาจจะล้มได้แรงต่างเนี่ยครับ แล้วไอตัว cross beam ไอตัว longitudinal beam ที่วางไว้เป็น truss 2ตัวคู่กันไอ truss 2ตัวคู่กันเนี้ย มันมีความเสถียรภาพไหม นะครับ มันได้ตรึงกันไว้เป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่านะครับถ้า truss 2ตัวนี่นะครับ มันต่างคนต่างอยู่เนี่ยมันก็จะมีความไม่เสถียรภาพนะครับแต่ถ้าเรา bracing มันไว้ด้วยชุด bracing เนี่ยอาจจะมีความแข็งแรงมากกว่านี้นะครับ และอย่างหนึ่งตัวปลาย truss นะครับท่านเห็นไหมเขาเอา screw jack หรือเอา support เลยวางที่มีความสูงนะมีความ slenderness นั่นมีความล้มได้นะครับการล้มเหมือนหอเอนปีซ่านะครับก็คือจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันอยู่เลยฐานมันก็จะล้มนะครับนักเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันก็จะมาเลย มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่มันรู้สึก มันไม่ work เราขาดมือ method นะขาดมือ method นี่สิ่งสำคัญมากๆ technical office ที่แข็งๆไม่ทำให้เราทำงานด้วยความปลอดภัยแล้ววิศวกรหน้างานก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องตระหนักด้วยรวมถึงหัวหน้านะหัวหน้าฝ่าย จะต้องแข็งแกร่งมากๆนะครับที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ลูกน้องได้ทำงานอย่างปลอดภัยนะครับเราจะต้องทำงานอย่างปลอดภัย นะครับ อย่าประหยัดกับเรื่องนี้นะครับสมัยก่อนผมก็ทำงานก่อสร้างแล้วผมก็เป็นมือ ดีไซน์งาน temporary erection ของผมนะครับในทีมงานของผมไม่ใช่เป็นงานติดตั้งสะพานงานติดตั้ง ตัว girder segment ต่างๆชุดยก bracing อะไรต่างๆผมเนี่ยทำแล้วก็ ผมต้องความการแข็งแรงเพราะผมทำงานกับมันด้วยตัวผมเองผมออกแบบแล้วผมมาทำงานด้วยตัวผมเองผมจึงต้องทำให้ดีที่สุดนะเพื่อความปลอดภัยของผม ผมโชคดีมากๆที่ผมอยู่ในบริษัทที่ดีๆนะครับเราทุกคนทำงาน ให้เกิดความปลอดภัยอันสูงสุดนะครับเพื่อให้ทีมงานของเราและตัวของเราเองนะครับปลอดภัยประเทศชาติของเรา แต่สมัยนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันมันผ่านมา20 ปีแล้วเนี่ย เด็กๆสมัยนี้เนี่ยเขาไม่เคย ไต่ beam ทำงานรื้อถอนผมทั้งติดตั้งทั้งรื้อถอนด้วยตัวผมเองนะครับในทีมร่วมกับพี่ม่อนพวกอะไรพวก supervisor ทำงานกับผม เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานะครับในงานก่อสร้างสะพานแขวน งานคานอซีรัต ต่างๆที่เราออกแบบแล้วติดตั้งด้วยตัวเราเองทุกคน เราไม่ได้อยู่ข้างล่างและชี้นิ้วนะผมต้องอยู่ข้างบนกับพวกคุณแล้วผมต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรง นะครับทำเองใช้เองนะครับตรงนี้นะ ผมเศร้ามากเลยบอกตรงๆผมอยากให้เกิดทีม method ที่แข็งแรงเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ แล้วต้องมีหน่วยงาน ติดตาม และก็ release ก่อนที่จะมีการ อนุมัติให้ใช้งานนะครับ คุณมองนี่ ไม่อย่างนั้นน่ะความปลอดภัยไม่มีคนตรวจสอบไม่มี third party ก็มาตรวจสอบนะครับ ผมบอกตรงครับ ประเทศไทยเราเป็นอะไรเนี่ย ผมอยากให้ประเทศไทยพัฒนา มีคนเก่งๆมากๆ มากมายเลย แต่คอร์รัปชันเนี่ยนะมันสูงมากๆครับ เมื่อวันหนึ่งนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผมประเทศไทยจะแข็งแรงนะครับ ประเทศไทยจะต้องกลับมา great again นะครับ และ Thailand great again ขอบคุณครับ ผมจากที่เดนมาร์กครับ เมืองวอลดิงบอร์กครับผม สวัสดีครับ